สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NK Solar นะคะ ในวันนี้จะขอนำเอาผลงานติดตั้ง 10 กิโลวัตต์ระบบ Off Grid ที่ผลิตไฟใช้เอง 100% ไม่พึ่งพาการไฟฟ้า ใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลย บ้านลูกค้าเป็นบ้านสวนใกล้ธรรมชาติแต่ไกลแหล่งไฟฟ้า แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านสวนหลังนี้ ได้เลือกติดตั้งโซล่าเซลล์ระบบ Off Grid ขนาด 10 กิโลวัตต์พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียม 30 กิโลวัตต์ที่ทำให้ใช้งานไฟฟ้าได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ แผงโซล่าเซลล์ที่ติดตั้งให้นะคะ จะเป็นแผงมาตรฐาน Tier 1 หมดเลย เป็นแผงที่ใช้เทคโนโลยีแบบ N-Type นะคะแผงโซล่าชนิดนี้นะคะ จะมีความทนต่อสภาพอากาศ มีแดดส่องเพียงเล็กน้อยนะคะ แผงชนิดนี้ก็จะเริ่มทำการผลิตไฟค่ะ อินเวอร์เตอร์ที่ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ เป็นอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ DEYE ซึ่งเป็นอินเวอร์เตอร์ระบบไฮบริด สามารถจัดการพลังงานได้อย่างชาญฉลาดนะคะ มีระบบสำรองไฟ ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะหรือ Smart EMS ที่ช่วยจัดการลำดับการใช้พลังงานที่มีความสำคัญก่อนนะคะ อย่างเช่น ตอนที่มีแสงแดดก็จะเลือกใช้พลังงานจากแผงโซล่าก่อนนะคะ จากนั้นจึงค่อยใช้ไฟจากแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของระบบนี้นะคะ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะคะ ยี่ห้อ LV Topsun ซึ่งแบตเตอรี่นะคะมีความสำคัญกับระบบนี้มากเลย เพราะว่าแบตเตอรี่จะมีหน้าที่สำรองพลังงานไว้ใช้ในเวลากลางคืนนะคะ หรือช่วงที่แสงแดดไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ มีรับประกันให้ 7 ปีนะคะสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้ และอายุการใช้งานยาวนานถึง 10 ปีค่ะ และมีตู้ combiner นะคะ ที่ข้างในจะมีอุปกรณ์ป้องกันระบบไฟฟ้าและ ATS Breaker ก็คือตัวสลับแหล่งจ่ายไฟอัตโนมัติค่ะ ที่ลูกค้านะคะสามารถใช้งานแบบ manual ได้ ระบบโซล่านี้นะคะ จะสามารถดูการทำงานผ่านแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ สะดวกมากๆเลย งานรับประกันการติดตั้งนะคะ เรารับประกันให้นานถึง 10 ปี ควบคุมงานติดตั้งนะคะด้วยวิศวกรเลย หากท่านใดนะคะ สนใจติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ไม่ว่าจะเป็นระบบ On Grid Off Grid หรือว่าระบบ Hybrid นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามที่อยู่หน้าคลิปวิดีโอหรือหน้าช่องได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ NK Solar สวัสดีค่ะ